สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราถ่ายเป็นคลิปนะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขยับรถก่อนเขาเขาจะขยับรถนะ นี่ท่อมอซิ่งเลยครับ มอยักษ์ เสียงล้าวๆเลยเท่าแก่มาสคันนี้ คันนี้เมื่อวานเราก็มาถ่ายนะสอสมบัติ วันนี้เราก็มา มาทุกวันเลยนะ อู่ไหนครับ อู่สอสมบัติครับ สวัสดีครับ เริ่มเริ่มมาดูกันแล้วนะ นี่ลายเจาะโอ้โหเจาะได้คมมากเลยนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอเขาขยับรถก่อนครับ รอเขาขยับรถก่อน เนี่ยครับ อู่สอสมบัติ ดำเนินราชบุรี สวัสดีครับ <laughs> อะไรอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่านเมนต์ไม่ทันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ สวัสดียามเช้าครับผม สวัสดีครับ รถวังดานมหาชนไปไหนครับ กลับอู่ กลับเมื่อวานครับ ผมเพิ่งลงคลิปไปเมื่อเช้านะ คลิปวังดานมหาชนเพิ่งลงคลิปไปเมื่อเช้านี้ครับ คันล่าสุดรถคนกรุงเก่าที่บ้านยาง เสร็จสนใจมาใหม่พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมทักบอกไปครับผม คันนี้แปลงหน้าจีก้าแบบแปลงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาดูรถสวยใช่ไหม ใช่ครับ เนี่ย
หลังคาซ่าเป็นยังอ่ะ หลังคาเป็นยังอ่ะ หลังคากำลังไปเอา
พามาดูรถสวยครับ สวยแน่นอนคันนี้ เดี๋ยวก่อนนะ รอโยกรถก่อน เดี๋ยวเราก็ถ่ายรีวิวของเรา แต่เราไลฟ์สดอยู่ครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมในอู่กันก่อน ระหว่างรอมันโยกอะครับ เราก็พาชม ชมไปเรื่อยแหละครับ นี่คันนี้ก็สวยนะ ไลฟ์สดกระตุกไหมครับ กระตุกไหม อีซูแต่งสวยอยากได้ลายคันนี้จัง สวยๆทั้งนั้นเลย คันนี้ก็รถวังดานนะครับ เอ้ย คันนี้ไม่ใช่วังดานเด็ก คันนี้เปลี่ยนแล้ว เป็นพัฒนารุ่งเรืองกิจ เขาแปะน่าจะแปะผิดใบที่เราเราพูดเมื่อวานน่าจะผิดใบ แล้วก็ฮีโน่คันนี้นะครับที่ทำสมชายไป ที่ทำสมชายที่จอดทำอยู่ ดูดิ ข้างเลดด้วยครับ สุดเลยคันนี้ ได้ข่าวมีรถสายแข็งต่ออยู่ครับ อยู่ข้างในเนี่ยแหละ นี่ไงคันนี้ สองคันครับ สองหรือสาม สามคันหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ครับปั๊มคนใต้ คุณคณิษฐา แหกขี้ตามาอู่อีกเลยนะครับวันนี้ แล้วก็มีหน้าจิก้า แล้วก็สีเหลืองของใครไม่รู้แต่สวยเหมือนกันครับ กำลังทำเลยครับคันนี้ อันนี้ไม่รู้ว่ารถใครนะ สวยเหมือนกันคันนี้ ลายเพ้นท์สวยดีครับ อันนี้ก็น่าจะรถบิวนะครับ บิวซะสวยเลย อันนี้ก็น่าจะรถบิวนะครับ บิวใหม่ ฟูโซ่ครับ แต่ที่เรามาถ่ายคือมาถ่ายคันนี้ครับ อิซูซุจิก้าเท่าแก่มาร์ท รถเมืองใต้หรอ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับคันนี้ เราให้ดูคร่าวๆกันก่อน เดี๋ยวเราค่อยรีวิว สวยนะ คานไฟแน่นดิ ตอนแรกนึกว่ารถหกล้อ ไม่ใช่ครับ ก็สิบล้อเนี่ยแหละครับ <laughs> หน้าจีก้าเลยครับ กระจกแน่นๆ จัดเต็มดีนะคันนี้ ดูภายในหน่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูในคลิปครับไลฟ์สดเดี๋ยวผมไลฟ์สดแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ปิดรถบรรทุกต่างสวยมากผมให้สิบคะแนนนะฮะนี่ครับจิก้าเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะเนียบๆเลยผลงานเก็บอะไรของเขาเนี่ยเนียบๆเลยครับบางฝุ่นก็ยื่นกำลังพอดีเลยนะกำลังสวยๆไม่คดไม่หมุดไม่งอท่อหม้อครับหม้อก๋วยเตี๋ยวนี่ครับอะไรก็ไม่รู้นะอะไรไอไอไออะไรนะจำชื่อไม่ได้สวยดีครับเป็นสีเขียวเหมือนสีเขียวเหลือบอะครับแต่ว่าไม่เหลือบนะสีเขียวเขียวฟ้าฟ้าเขียวเขียวเนี่ยครับบางฝุ่นสวยงามจริงๆนะคันนี้แล้วก็รถที่ต่อในอู่เขานี่โคตรเยอะเลยครับเนี่ยบานเท่าแก่หลังเบิ่มเลยและนี่ครับรถรอต่ออีกเพียบเลยครับอีกเป็นสิบสิบคันเลยเนี่ยลองนับดูดิสามหกเจ็ดเจ็ดแล้วนะตรงนี้แปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอ้โหสิบกว่าคันนะครับประมาณสิบกว่าคันเยอะแยะเลยครับสามหกอันนี้เดี๋ยวอ๋ออันนี้เป็นรถลากไปนะครับนึกว่าจะเอาหัวลากมาต่อนะตอนแรกไม่ใช่ครับเอารถไอ้นี่เลยรถอะไรโฟล์คลิฟต์นี่ครับนี่นี่นี่
อีกเอางับพี่ขึ้นเลยหน่อยนะพี่ชายลงนิดนึงเดี๋ยวผมดึงให้เอาขึ้นพี่ไว้เดินหน้าเข้าเลย
อุ้ยตกใจเลย <laughs> ลั่นเลยครับลั่นปักเลยนะไม่งั้นเป็นรถแบบนี้อะรถแบบนี้เอาไปอะรถที่อู่อะครับเนาะคันนี้ของใครคันนี้รถไอ้เนี่ยครับรถอะไรนะสอบัวทองครับคันสีเขียวของใครคันนี้แต่งที่ไหนครับแต่งสมชายครับวันนี้พี่สาไม่ติดงานผมชวนมารีวิวรถผมแล้วพี่โตขึ้นใช่ด้วยหรือเปล่ามีฮีโน่ไหนอ๋อไปแล้วไปแล้วโฟกลิฟต์เราไปแล้วครับ มีครับ มีโอกาสถ่ายอยู่ครับ แต่ว่าเราเราไม่น่าจะถ่าย เราจะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้าง บางทีมันติดธุระครับ นี่ก็มีคลิปพลอยชนกยังไม่ได้ลงเลยครับ เดี๋ยวว่าว่าว่างๆเดี๋ยวจะเอาลงครับผม เนี่ยครับโยกไปรถโฟล์คลิฟต์โยกเอาเลย อ๋อหักอย่างนี้เลยเหรอ สุดเลยอะรถโฟล์คลิฟต์เรา นี่ครับ เบียดเลยนะ เออ มันก็ง่ายครับ มันไม่ต้องใช้หัวลาก เป็นรถที่สะดวกสบายเลยครับทีนี้
ยกยก ไปไปพี่ไป เอา พี่ตรงไปขึ้นขึ้นขึ้นมาพี่
นี่ครับ คันนี้ก็จะประมาณนี้ จิก้า จิก้า เดี๋ยวไลฟ์สดผมจบเท่านี้ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ชมกันครับ เดี๋ยวมาเรามาชมกันดีกว่า